Xyler Xyler ไม่ได้ไลฟ์อยู่ งงเลย
มันยังไม่ถึงเวลาเปล่า
ใครเปิดเดี๋ยวเปิดใครเปิดเดี๋ยวเปิดเอง
อ๋อ
ทำไมไม่มีใครเปิดเยอะแยะอาหารอ่า
ผมอ่า
เรียบร้อยกินซะ
<laughs> วันนี้เกรี้ยวกราดจากงานหัวหน้าตี้
ข้าวที่โต๊ะคือตำลึงกินให้หมด
stream แล้ว stream แล้ว
ว่าป่านนี้โซ
เนี่ย
บอกเขาไปดูได้
ซี่
ไลฟ์แล้วใช่ปะบอกให้ไปดูแล้ว
อืม
เดี๋ยวเวลาเข้าตีมายังเอาเข้ามาแล้ว
นุ่ม นุ่ม
หึ
โรซี่เป็นไงบ้างเนี่ยตั้งแต่ผมแท็กไปบอกว่าไปห้องหลักนะครับ
นางก็กรี๊ดแล้วนางก็บอกว่าเดี๋ยวกลับคุยดีกว่า
<laughs> อุ้ยกับเดี๋ยวเดี๋ยว บอกเลยนะกับคุยก็ถาวรเลยนะยิ่งกว่าถาวรอีกนะ บอกเลย
เดี๋ยวไปบอกให้
<laughs> เฮ้ยอย่าไปบอกดิ
ไม่เป็นไรหรอกเล่นได้ มันแค่ชอบมันแค่ชอบสนามรองมากกว่าเฉย
อะอะไรใครใครชอบสนาม
โรซี่ชอบเล่นสนามรอง แต่สนามหลักนางก็กรี๊ดกรี๊ดนิดนึง
ตึงยังแค่เครียดหน่อย
อืมจะบอกสนามรองมันชิว
เสียงโอ้สะท้อนนะ มายังไง
นิดหน่อยก็เอาจากเป็นมั้ง
กินแล้ว เมื่อคืนทำยาเม็ดกันถึงตีอะไรอะ
อืมผมใส่หูฟัง
โอ้ได้ยินเสียงโอ้สะท้อน
ๆ ตีหนึ่งตีหนึ่งตีสองอ่ะ
สะท้อนผมได้ไง
ผ่านปะ
คุณโดมใส่ร้ายอีกแล้ว
อันแรกอะ
มีคนผ่านแล้วมีคุณฟ้างกับคุณพีมาช่วยคุณโอ้ก็มาช่วยด้วย
วะ
แต่คุณโอ้
อะไรไม่ผ่าน
เครื่องร้อนแล้ว
ไม่ผ่าน
คุณโอ้เครื่องร้อนแล้วแล้วมือถือขีดไปก่อนแล้วเลยเอา คุณพีคุณฟ้างมา
ดีนะปุ๊บดีนะเมื่อคืนผมไม่บอกโอเคไปไม่งั้นไม่ได้นอนนะดูทรงแล้วน่ะ
สนุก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 แหละสนุก
มันก็สนุกดีนะแบบปามีด
สนุกเลยเข้าออกสนุกเลย
เออจะพังอ่ะเข้าโทรศัพท์ก็ไม่ดีอยู่แล้วเข้าออก เยอะไปหน่อย
เออโอโอโหลด
นะ
โหลดทีเลยอะ
โทรศัพท์ไม่ดี
จริงๆก็มา
โหลด
แต่แต่ว่ามันมีคนหนึ่งที่ลงกับเราก่อนหน้านี้แล้วเขาแล้วเหมือน
กันหมด
achievement มันเด้งอ่ะเราก็เลยคิดอยู่ว่าหรือว่ามันทำแค่คนเดียวแบบส่วนแบบเป็น personal อ่ะแบบว่า เราเราหลบได้ครบเราก็ได้เปล่าวะ
คนเดียวได้ทั้งตี้อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ไม่เหมือนคนเดียวแล้วได้คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าเพราะว่าคนมีจินบูคนหนึ่งไปกับเราก่อนหน้านี้ที่เขาที่เขาส่งในไลน์ไงเขาบอกว่าเขาได้อ่ะ
อ๋อ เขาผ่านคนเดียวแล้วเขาได้ใช่ไหม
ไป ไปตีไปตีอื่นเปล่า
อืม ไม่เขาบอกไม่รู้เหมือนกันแต่เขาแต่มันน่าจะเป็นครั้งแรกที่เขาลงเก็บ achievement
อ่าเอาตั้งสติตั้งสติวันนี้เราอยู่สีฟ้าครับ
เออสามสิบวิละ
ไปเลยโดนเลย
อ่าเดี๋ยวที่ที่ที่เอเล่นซ้ายบนนะครับ เดี๋ยวจินบูไปเขาบน ไปลอยไปลอย
บีบีขวาล่างครับผม
ซีซับเป็น จีซีซับเป็นฮิวหมดนะคะวันนี้จีจีน่าจะแข็งอยู่เนาะเราเราขึ้นกลาง
บีขวาล่างตีสี่ซ้ายล่างเหมือนเดิมไป
โอเค
เขามาร้อยสิบเอ็ดคนเนอะ
อ่าจินจินบูไปลอยบ้านเขานะครับทั้งหมดเลย ขวาบนครับ
ใครบินไวบินใครบินไวบินไปก่อนนะใครบินไม่ไวก็ขี่ม้าไป
โฟกัสโฟกัสเต็มที่ครับไป บีขวาล่างนะ
ซีขึ้นกลางเอาฝั่งบ้านเขาเหมือนเดิมนะ
ตีเอซ้ายบนครับกินบูไปขวาบนเลยครับ
เน้นมอนเน้นมอน
บีถึงแล้วกดจิตได้เลยนะครับกดจิตอันติเข้าได้เลยนะ
ใช่ในมอนในมอน
สายล่างไม่มีใครมานะ
เอาเลย มีเขามาเขามากลางเขามากลางไอเอามอนก่อนเอามอนก่อน
บีกดจิตอันติเข้าได้เลยครับ
ชนเลยชนเลยกดกดจิตชนเลยค่ะ ซีกดจิตชนเลย
สายล่างหมดแล้ว
ถอยมาเอาถอยมาเอามอนถอยมาเอามอน
บีเร็วบีเร็วบีเร็ว
เอามอนฝั่งบ้านเราเอามอนฝั่งบ้านเรา
เอเป็นไงมั่งเอเป็นไงมั่งสายบนเป็นไงมั่งขึ้นกลางเลย
หมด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 
หมดแล้วขึ้นกลางเลย
กลางเลยครับ
กลางเขาจะกลางตีตีอยู่ตีตีอยู่
ไอไซเลอร์เขาเขาหนีเข้าบ้านเขาหนีเข้าบ้าน
เออ
อ่ะอ่าฮะ
หมดแล้วหมดแล้ว
เออใช่เขาวิ่งหนีไปแล้ว
เขาหนีเข้าบ้านเก็บตกได้นะ
เก็บได้เลยเก็บได้เลยใครเจอระหว่างทางอ่ะ
เก็บตกเลยครับ เล่นเลยเล่นเลยที่เอเล่นเลยเจอคนเล่นเลย
ตีซีเอามอนให้หมดค่ะมอนยังไม่หมดนะ หมดละโอเคเล่นคนได้เลย
เยี่ยลมดีโคตรแรงเลย
อืม
เล่นคนได้เลยเอาเอาให้ถึงสองพันนะเล่นคนให้ถึงสองพัน
เก็บให้หมดนะครับ
บันไดบันไดฝั่ง
เจอคนระหว่างทางเอาให้หมดเลย หน้าบันไดไม่มีอ่ะ
อยู่บ้านหมดเลยอยู่บ้านหมดเลย
อืมเขาวิ่งวิ่งกลับมาละ
สกอร์เท่า
อยู่บ้านหมดเลย
อ่าผมว่าเขาจะเอาบอสสองตัวเขาไม่สนอาคีอ่ะเขาจะเอาชนีสองตัว
อ่าเขาเขาอยู่ริมน้ำขวาบนครับริมริมน้ำทะเลขวาบน
โอเค
ไปไปไปเอาเลยไปเอาเลยริมน้ำทะเล
มีมีมีกี่คนอ่ะ
หลายตัวอยู่หลายตัวอยู่
ขวาบนอ่ะ ไปเอาไปเอา
แบบไปที่เอตามมาที่เอตามมา
ริมน้ำทะเลไหนทะเลบนเหรอ
เฮ้ย
ใช่
ทะเลบนทะเล
วิ่งมาตรงหินขนม้าขนม้าขนม้า
ขวาบนค่ะขวาบน
โอเคโอเค
ม้าบนแล้ว
หิวแต้มหิวแต้มหิวแต้ม
ใกล้ใกล้
ไปไปไป
ใกล้ใกล้ๆเนินเขาใกล้ใกล้เนินเขาตรงกลาง
อีกสามร้อยแต้มเอาให้ได้เอาให้ได้
ขนม้าขนม้า มันอยู่ข้างหลังหินขนม้า
ตามล่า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 แม่ง
หินตรงกลางเลยหินตรงกลางบนเลยอะ
อยู
ข้างหลั่งเลยข้างหลังเลย
อยู่อยู่บ้านเขาเยอะนะอยู่บ้านเขาเยอะนะ อันนี้น่าจะเป็นอีกเลทหนึ่ง
สเกลวิ่งหาเลยไอตัวที่มันออกมาเอาให้หมด
เอาดักเขาดักเขาแล้วเขาวิ่งแล้วเขาวิ่งแล้ว
ไปไปทาง ไปทางโซนบนมีทางไปโซนบน โซนที่บีกับที่เออยู่อ่ะ
มีไปตอนบนได้ไหม
หมูทะเลขอะไรวะ
ใช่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  หมูท้าเลขห้า
คายหมดคายหมดคายหมด
เลขห้า
เออ
ขาดอีกสองร้อยห้าสิบแต้ม
สุดแมปอะทุกคนสุดแมป
มันลิงมันวิ่งแบบในน้ำกันเลยอ่ะ
หมดหมดหมด
ตอนนี้เขายังวิ่งไปเติม
นั่นแหละค่าได้ค่า
นี่นะ
เทนเทนนี่นะตรงโซนบนอ่ะ
สเกลดูหน่อยสเกลดูหน่อยเรามาหมดเลย
อยู่อยู่อยู่ยังอยู่อีกแต่ว่ามันแต่ว่ามันในเนี่ยตีไม่ได้อ่ะทำไงอ่ะ
อีกสองนาทีบอสเกิดนะคะ
อ่าเขาสีแดงเขาบักเกิดบ้านเราเปล่าตอนที่ผมอยู่บ้านเขานะยังอยู่เยอะนะ
โน่เห็นตรงผมปะ
อ่าไม่ได้ดูไม่ได้ดู
ดูแผนที่ดิตรงเนี้ยอยู่ประมาณ
อืมเห็นแล้วเห็นแล้วแต่แต่ไม่รู้ว่าจะไปไม่ทันนะ
ผมตีไม่ได้อ่ะจินบู
มันต้องมาดูนี่ก่อน
ดูไงสเกลมัน
จินจินบูมาศาสตร์ได้ปะ
ตอนนี้เขายังไม่ออกนะอีกเลนหนึ่งอะที่บ้านเขาอะ
น่าจะว่ายน่าจะว่ายน้ำแหละที่ตีไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
เหลือสองนาทีนะครับเก็บเกตไว้นะ
เอาจินบูมาศาสตร์ไว้
เก็บอันติไว้นะ
อ่าเหมือนเขาฟอร์มแล้วเขาฟอร์มแล้วจะกำลังจะไปทางโซนบน
จินบูศาสตร์ปะ
ไปแล้ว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 ไปทางบีไปทางบีตรงขวาบนขวาบน
บี ชนเลยไหม
ตีเอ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 ซ้ายซ้ายล่างครับตีเอซ้ายล่าง
บีมาขวาบนเลยครับ มาขวาบนเลย
ไปออฟออฟกลับ
ตีเอมาโซนซ้ายล่างครับ
ไซเลอร์วันนี้ให้ซีไปไหนไซเลอร์
ซีซ้ายบน ซ้ายบนได้ไหม
ออฟกลับออฟกลับ
ซีไปเซตซ้ายบนเลยค่ะ
เอ้ย
ตีเอซ้ายล่างครับตีเอซ้ายล่างปุ๊บเลยปุ๊บเลย
โอ้ย เขาอยู่โซนโอ้โหที่เดิมเลยใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่เว้ย
ขวาบนขวาบน
จีจีมันมันจะเล่นเอาแต้มมันจะเล่นเอาแต้ม
ยืนยืนขวาบน
มันจะไม่บวก ระวังบอส
ซีเซตซ้ายบนเลย
บอสซ้ายบนไว้อะ ซ้ายบนน่าจะ
อ่ะ
เฮ้ยเขาเขาแอบอยู่โขดหินน่ะ
ได้ชน
แถวโขดหินน่ะ
คนเห็นตรงไหน
โหดไหนล่ะไอ้เหี้ยเต็มแมปไปหมด
อ่าตรง ที่เดิมที่เดิมที่เดิมแต่แถวโซนบนน่ะที่มันตีกันน่ะ
ที่เดียวตรงไหนเล่า
เออที่เดิมมาเออผลผลไม้ใช่ไหมโอเค
เออเหมือนจะมาทางซ้ายบนแล้ว
บนนะนั่นนะโคโน
มาทางซ้ายบนมาทางซ้ายบน
ไปไปไปซ้ายบนซีเราไปเซตซ้ายบนเลย
หนึ่งนาทีครับหนึ่งนาที
ซีน่าจะชนนะซี
ซีเตรียมปะทะนะคะเตรียมปะทะ
ซีน่าจะชนนะครับ
ซีเตรียมชนนะ
ใช่ซีน่าจะชนเพราะเขาจะเอาบอส
เขามาทางเขามาทางซีใช่เขามาทางซี
เก็บเก็บจิตไว้นะเก็บจิตไว้นะ
เดี๋ยวผมดูต่อนะ ซ้ายล่างใครดูอยู่อ่ะ
อีกเลนหนึ่งอยู่ไหนอะ
โอดูอยู่
ซ้ายล่างคุณโอดูซ้ายบนผมดูอยู่
โอเค แล้วขวาขวาล่างครับขวาล่างอ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เดี๋ยวแท้งเดี๋ยวแท้งเตรียมวิ่งนะเดี๋ยวซีเขามาละแท้งแท้งชนเลย
โอเคผมไปขวาล่าง
สามสิบวิ
damage ไปเซตบอสไว้นะคะ damage ไปเซตบอส
ซ้ายซ้ายบนเยอะไหมซ้ายบนเยอะไหม
อ่า
เยอะเยอะ
damage ไปบอสเยอะเยอะเยอะ
ขวาล่างมีเลทหนึ่ง
เลทนึงเลทนึง
ขวาล่างมีเลทหนึ่ง
เลทหนึ่งเลยอะ
เยอะ อ่าบีครับ
ไปเซตบอสบอสเลย
บีที่เล่นมือ เอาขวาบนไปเดี๋ยวผมไปช่วยซีเขาจะเอาบอส
ใช่เดี๋ยวโอไปช่วยใครใครใครที่เล่นซ้ายซ้าย
แทงยันไว้ค่ะแทงยันไว้
ซ้ายล่างเล่นไปเลยนะ
เล่นมือขวาบนไปนะ
ที่ที่เล่นมือเล่นซ้ายล่างที่เอ
สิบวิบอสเกิดนะ damage standby เตรียม
ไอ้เชี่ยกูตายกูตายโอ้
ulti damage standby ตรงบอสเลย
กดกดกด
อ่าเขาอยู่ขวาล่างเลทหนึ่ง
ห้าวิห้าวิ
โอเคสวยสวย
damage standby
เขาฟอร์มตีตีแล้ว
สวย
กด
กดรับอันติได้เลยครับกด
จากกดจิตเลยกดจิต
กด
ถ้า
ulti เลย
บาบันติ
บอสเกิดกดรับอันติได้เลย
ulti ได้แล้ว
อันตีไปอันตีไป ขวางขวางทางขึ้นอยู่
ulti เลยค่ะ
โอเคขวาล่างเลือดบอลลดไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอเค ขวาขวาบนได้ไหมขวาบนได้ไหม
สามสิบ ห้าสิบ ยี่สิบ ตายตายตาย
ได้ได้ได้เราได้เรา
ขึ้นกลางเลยนะครับขึ้นกลางเลย
สายล่างเป็นไงบ้างสายล่างเป็นไงบ้าง
บน บนมันไปขวา
ไปขวาบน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 
ขวาบนได้บอสแล้วเหรอได้บอสปะ
หน้าบันไดหน้าบันไดมาถึงหน้าบันไดแล้ว
โอเคได้ได้ได้
หน้าบันไดฝั่งบ้านเขาแล้ว
ฝั่งโอเค
ขึ้นกลางไปเลยครับขึ้นกลางไปเลยเล่นมอนกลางไปเลย
เจ๊ซีไปไหนซีไปซีไปกลางซีขึ้นกลางซีขึ้นกลาง
ขึ้นกลางเลยขึ้นกลางเลยครับขึ้นกลางเลยครับ
ขึ้นกลางไปครับ
เอ้ยผมคาดอยู่ผมคาดอยู่
ซีขึ้นกลางเลยครับ
เออ
ซีขึ้นกลางเอามอนเอามอน
สี่สิบขึ้นบันไดไปขึ้นบันไดไปแล้วเขาขึ้นบันไดไปแล้ว
อ่า เพื่อนไม่น่ารอดว่ะอยู่ตรงขวาละ
ซีขึ้นกลางได้เลย
ขวาบนน่ะ มีใครมาช่วยหน่อยได้ปะ
เขาขึ้นบันไดไปแล้วนะเขาขึ้นบันไดไปแล้วนะครับ
ขวาบนบวกอยู่เลนหนึ่ง
เราขึ้นกลางเอามอนเอามอนอย่าให้เขาถึงสามพันอย่าให้เขาถึงสามพัน
ถึงแน่นอน
เคลียร์เคลียร์มอนเคลียร์มอนก่อนครับที่เอเคลียร์มอนกลางก่อนเดี๋ยวเข้าไปช่วยเขา ข้างบนเขาก็มีนะ
ผมมาช่วย
หน้า
เขาขึ้นกลางกันมาแล้วมา
โอเคเดี๋ยวผมดูบ้านเขาต่อนะ
หน้าบ้านครับ
เออเออดูไว้ดูไว้
อ่าหน้าบ้านเขาไม่มีอ่ะน่าอยู่บ้านเราอ่ะ
บีเอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมด
ใช่ใช่ก็ก็มาทางบันไดฝั่งบ้านเราอ่ะบันไดฝั่งบ้านเรา
ขวาบนประมาณเลนหนึ่งอะ
เอ้ยไม่ใช่ดิบันไดฝั่งบ้าน
ไม่เป็นไรบ้านเขามีเกิดนิดนึงนะ
เออวันเดียวฝั่งไปฝั่งใช่ใช่
บ้านเขามีเกิดนิดนึงครับแต่เหมือนจะรออ่ะ
ตีเอครับดันเข้ามาครับดันเข้ามาดันเข้ามาบันไดฝั่งหน้าบ้านเขาครับ
เขาสามพันแล้วไม่เป็นไรเล่นคนเลยเขาสามพันแล้วเล่น ฆ่าคนฆ่าคน เล่นคนไปเลย
โอเคมันสามพันละ
อ่า บ้านบ้านบ้านเขามีน้อยนะได้อยู่ฝั่งบ้านเราเยอะ
เมื่อกี้บวกอยู่ขวาบนนะแต่ว่าไปไหนแล้วไม่รู้หมดแล้ว
กระจายกระจายนี่
เยอะอยู่เยอะอยู่ใช่เขาแยกกัน
มันหนีกระจายไปแล้ว
เขาเขาได้บล็อกหนึ่งใช่ไหมตอนนี้
เออได้บอลหนึ่งบอลเดียว
วันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่ง
ได้หนึ่งครับได้หนึ่งได้หนึ่ง
สวยสวยสวย
บอสตรงขวาล่างนั่นแหละที่ผมไปเมื่อกี้
หน้าบันไดเขาหน้าบันไดเขาบวกกันอยู่
อ่าไปทางโซนโซน
มันจะ คนเป็น
บนฮะ
ไปทางโซนขวาล่าง น่าจะไปทางบันไดล่างอ่ะ
สเกลช่วยกัน
ไปดูก่อนอีกทีนึง
วันใดล่าง
ดูนะช่วยกันดูนะมันเหลี่ยมนะ
ได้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 
อ่ารถม้าบนรถม้าบน
อ่ารถมาล่างมีรถมาล่างมีเหมือนกัน
เดี๋ยวไป อ่าตีเอไปบนรถมาบนครับตีเอ
งั้น
บี
มันไป
เดี๋ยวซีไปรถ
บีมาเซตกลางบีมา
ซ้ายแล้วไปซ้าย
มาล่างให้
เซตกลาง
บนแล้ว
ให้ ซีไปรถมาล่างเลยให้บีเขาเซตเลย
มันน่าจะเอามา
ให้ซีไปบนเดี๋ยวซีไปล่าง
อ่า เขาอยู่รถมาล่างขอบแมปขอบแมปเลยขอบเขาเลย
อ่ะอยู่อยู่ตรงเป๊ปใช่ปะ
ซีไปซีเราไปชน
ใช่ใช่ใช่
รถมาล่างขอบเขา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาก่อนนะ
อ้าว
เขาวิ่งกระจายอ่ะไม่ไม่แต่คุณไม่ต้องตามมาเพราะเขาเหลี่ยม
ไหนอ่ะ
ก็รู้เราก็รู้
ข้างล่างนะเห็นไหมนะวิ่ง
ไม่ไม่ให้บีเซตไปบีเซตกลางอยู่เออยู่บน
อ๋อได้ละ ได้ละได้ละ
ซีอยู่ล่าง
มากลางมากลางซียี่สิบคนไหวหรือเปล่าไปลองดูก็ได้ไปเหลือ
กวาดให้ ไหว
ตีเอแล้วตีเอมาแล้วตีเอมาแล้ว
สองนาทีอะ
เป๊ปมาหน่อยเป๊ปมาหน่อยช่วยหน่อยเป๊ปมาช่วยหน่อย
กวาดให้อยู่
โอเคโอเค
อีกสองนาทีบอสเกิดนะเดี๋ยวเราเล่นจนเล่นจนสิบเอ็ดเราค่อยขึ้น
อยู่ไหนวะ ผมหาก่อนนะ
อยู่แบบกระจายมาก
ไปแอบไหนอะ กระจายกระจายใช่ใช่ เมื่อกี้ล่าสุดบอกแถวโซนรถม้าบนใช่ไหม
ทางมาทางซ้ายแล้วมันวิ่งมามันวิ่งมาทางซ้ายบนแล้ว
ใช่เนี่ยก็ ไล่กวาดหมดแล้วรถม้าบนอ่ะเก็บกวาดหมดแล้ว
เจอละเจอเจอขบวนตกตกละ
อันนี้ปล่อยอ่า
งั้นอีกสี่สิบวิ
ถ้าจะเอาง่ายอ่ะปล่อยมันเซตไปก่อนเลยแล้วเหลือประมาณสิบเอ็ดอ่ะเราค่อยไปหา
ปล่อยไปเลย โอเค
โอ้โอ้ไปแอบนี่กันเหรอเออโอเคอยู่ซ้ายบนเอชนอยู่
โอเคปล่อย
ยังไงมันต้องขยับเข้ามาเอาบอสกลางอยู่แล้ว
ปล่อยไปซี ซีกลับไปเซตกลางซีกลับไปเซตกลางเลย
ไม่งั้นก็ม่อนสี่ทิศอ่ะ
แต่ถ้าเราตามเราเราก็เสียขบวนไง
อืม
อืมจากตีไง
แต่เอาม่อนไปมันก็ไม่มีความหมายแล้วไงมันสามพันแล้วอะ
ซีไปเซตกลางเลยค่ะเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราวิ่งสเกล เดี๋ยวเราวิ่งสเกลเราวิ่งสเกล
นอกจากมันจะมาเอาบอสนั่นแหละ
ของมันมาเติมเรื่อยๆเลยเว้ย
ใช่เขาเกิดบักเกิดบ้านเราไง ตอนนี้ที่เอตีอยู่อ่ะ เดี๋ยวผมไปดูบ้านบ้านเราก่อน
อืม
หนึ่งนาทีครับเก็บอันติไว้นะ
เดี๋ยวเราสเกลแป๊บนึงนะกำลังวิ่งอยู่โซนบน
โอ้บ้านบ้านเราก็จำนวนหนึ่งนะ
ไปดันเข้าไปดันเข้าไป ไล่ไล่ตีเข้าไปตีเอ
ส่วนบนยังไม่เห็นนะ
อีก อีกสี่สิบวิอีกสี่สิบเออสี่สิบวิ
อ่ามันมันเริ่มขึ้นมาแล้ว
อืมได้ได้ได้ตีเอครับตีเอขึ้นกลางเลยขึ้นกลางวิ่งไปกลางเลย
เอกำลังขึ้นกลาง
วิ่งไปกลางเลยครับเซตบอลเลย
เหมือนเขาวิ่งไปทางบันไดล่างอ่ะ
เออปล่อยปล่อยปล่อยเดี๋ยว
ไม่
มันเลี่ยงเลี่ยงมันเลี่ยง
เดี๋ยว
มาโฟกัสบอสมา
ไม่บันได
เดี๋ยวเล่นกลางครับ
โฟกัสบอส
ล่างเรา
เดี๋ยวเล่นกลาง
เราวนอยู่นะไม่แป๊บนึงกำลังหา
ถอยมาโฟกัสบอส
ไม่ไม่ไม่ผมว่า ผม ผมอ่ะ ลูกขลูกขบวนเขาวิ่ง
เซตบอลเลยเซตบอลเลยตีเอยี่สิบวิครับมามามา
ตามกันอยู่อะ
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวขึ้นไปขึ้นไปเซ็น
ใครบินได้บินมานะครับ
มาถึงแล้ว ลงกลางเรียบร้อยแล้ว
โอเคขึ้นกลางละ
โอเค
เขาจะมาจากทิศไหนอะคุณโดมเจอไหม
ได บันไดบ้านเขาผมดูอยู่ผมดูอยู่
บันไดล่างมันมันเตรียมมาแล้วบันไดล่าง
ไม่เขาขึ้นมาเขาขึ้นมาแล้วเขาขึ้นมาแล้ว
บันได
กด buff ครับกด
ขอบขอบขอบ
แทงแทง
buff
ครับกดบัฟกด
เพจ
มามาขอบ
ulti ไป ulti ไป
บัฟตีกดบัฟ
ulti ไป
กลางแล้วเขาอยู่กลางแล้ว
ตีเลยครับ กดบัฟตีเลย
ulti เข้าไป ulti เข้าไป
แทงชนเลยค่ะแทงชนเลย
ulti เข้าไปกลางวงเลย เออ
กดจิตได้กดจิตเลยนะ
บวกไปบึดบึดบึด
เฮ้ยเราได้บอลเราได้บอลครับ
ได้ได้สวนเลยสวนเลยสวนเลยเล่นเลยเล่นเลย
บอสสี่หนึ่งเว้ย สวยสวยสวย
ได้เวลาไล่ฆ่าแล้วคุณโน่
นะ เมื่อกี้เขามาทางกรอบสี่เหลี่ยมซ้ายบนน่ะ
บันไดล่างก็มา
อืม
เขาขึ้นมาทางขอบอ่ะเห็นอยู่
อืมขอบันไดล่าง
ใช่มาหมดเลย
ไม่เอาสวนมอนเราเล่นคนไปเลยเขาสามพันนะ
เล่นไปเล่นไป
ห้องหลังได้บอลไหม ยังไม่ตีบอล
หา
อ๋อ
หาอะไรตีคนก่อน กระตุกวันนี้กระตุกเป็นพิเศษว่ะเป็นไรวะ
มือถือใกล้ขีดแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เออ ถ้าผมเออถ้าผมแบบอยู่ๆก็เสียงหายไปก็ปวดรู้ไว้คิดไปแล้ว
คิด
เครื่อง overheat ไปแล้ว
เรื่อง overheat
ร้อน
ไอ้
หาคนเข้าแทน
เกินเงี้ย
เออ
มาคุณโอ้ไม่เล่นในคอม
คือสภาพโอวะที่แบบ
ทำไมไม่เล่นในคอม
แต่เครื่องคิดเลขเล่นเปล่าใช่เราใช้คูซิโอเล่นเอ้ยไม่ใช่ดิเราใช้
อ่า จบแล้วครับ
สวย
ไอ้นี่เล่น จบแล้ว
เฮ้ย
จบไว
โอ้หมูท้าบอกว่า iPhone สิบห้าหนึ่งเทราไบต์ต้องเข้าแล้วนะ
นะ เออ
<laughs> เจ็ดหมื่นเลยนะ
เออไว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 เวเนียมเหรอ
เออโทรศัพท์ไวเวเนียมอะ
ไม่ซื้ออันนี้ไปเลย iPad ไปเลยอ่ะมันจะได้เล่นง่ายๆหน่อยจอกว้าง
พูดซะดิบดี
เขาจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเปล่า
ถามตังโอ้ก่อน ถามตังโอ้ก่อน
iPad มันตุงวะล่ะ
ๆไม่